ตรงนี้ครับก็จะเป็นจุดตัดพระราม 3นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำสมมุติกันเลย
14 ปีที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิ์ให้กับวัยรุ่นอย่างตัวเธอ
ดังดังดัง
และเธอคือใคร ไปดูกันเลยครับ
นี่ครับต้องมีจุด นี่ครับ
มองจากผู้ใหญ่เนาะก็จะมองว่าเด็กเราอ่ะมีหน้าที่แค่แบบเรียนหนังสือไปวันๆก็คือเรียนแล้วจบแค่ทำการบ้านแค่สอบแค่นี้ แล้วผู้ใหญ่ก็เลยไม่ได้สนใจว่าเออเราเครียดอะไรหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วอะค่ะเพราะว่าพวกเราเป็นเด็กเนี่ยแหละ เราถึงเครียด เราถึงมีเรื่องราวมากมายที่มากระทบกระเทือนจิตใจเราทำให้เรามีโอกาสที่จะเป็นโรคซึมเศร้าได้ค่ะ
ชื่อยานะคะปรัชญาสิริมหาอาริยโพยา ตอนนี้อายุ 14 ปีค่ะ
แบบพดาน
ค่ะ ตอนนี้เป็นแกนนำเยาวชนที่ให้เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยสามารถพบจิตแพทย์ได้โดยที่ไม่มีผู้
นี่ครับ
ตามสถิติอะค่ะ มีเด็กกว่า 2 ล้านคนที่เป็นโรคซึมเศร้าใน